สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาทำ น้ำพริกปลากระป๋องกัน คั่วไอ้นี่นะ คั่วหอม คั่วหอมนะคะ คั่วหอมให้สุก วันนี้นะมาทำน้ำพริกปลากระป๋องนะจ๊ะ คั่วหอมให้สุกอย่างนี้นะ ทีนี้เราก็ใส่ปลากระป๋อง ใส่ปลากระป๋องลงไปจ้า นี่ค่ะ อยากกินน้ำพริกปลากระป๋องหรือไฟลงหน่อยนึง ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกป่น ตามใจเราชอบนะว่าเราจะชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ด ประมาณนี้ ผงนัว ช้อนชา แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาใส่มากเดี๋ยวมันเค็ม หอมมากเลย เดี๋ยวหยดน้ำลงไปหน่อยนึง ชิมตามที่เราต้องการนะเราชิมเราชอบแบบไหนเราก็เติมแบบนั้นนะคะ สุกแล้วนะน้ำพริกปลากระป๋อง เป็นเมนูง่ายๆ นี่ค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องน่ากินไหมคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลย